ร่วมสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ตรงหน้า ญาติ ผู้ลงต้อง ถอดหมวก
กองผสมนาวีโยธินจัดกำลังเรียกว่าหน่วย201
สถาบันวิชาการป้องกันประเทศ วปอ.รุ่นที่ 67 ทุกท่าน ผม มีความยินดี และเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้กล่าวต้อนรับทุกท่าน
ขออนุญาตครับผมนาวาเอกพริษฐ์วงศ์เพ็ญศรีนะครับเป็นผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราดนะครับซึ่งมีภารกิจในเรื่องของการป้องกันอธิปไตยและดูความมั่นคงภายในในจังหวัดตราดนะครับ
อย่างนี้ครับ
จังหวัดตราด
ในส่วนปัจจุบันนะครับที่ พี่ๆเห็นอยู่ด้านหน้านะคือนี่คือทวีปนะครับ ส่วนประเทศไทยนั้น ประกาศ
เรือนะครับเป็นท่าเทียบเรือในส่วนของเกาะ
เขตรายทวีป
นะครับเกาะกงรีสอร์ทนะครับซึ่งสมัยก่อนนะครับส่วนของคาสิโนแล้วก็ รีสอร์ทฝั่งนี้ก็จะบูมหน่อยนะครับนะตอนช่วงที่มีการเล่นคาสิโน ซึ่งปัจจุบันก็หยุดการก่อสร้างแล้วนะครับ แล้วก็อันนี้มันเกิดปัญหานะครับ ซึ่งในการประชุมนะครับก็ได้เปลี่ยนทางหน่วยนะครับเฝ้านะครับ เฝ้าติดตามนะครับในส่วนของการกัดเซาะพื้นการรื้อถอนนะครับ ซึ่งปัจจุบันก็ เราก็ได้เฝ้าติดตามแล้วก็
วิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักร สถาบันวิชาการป้องกันประเทศ มีความประทับใจและขอขอบคุณจังหวัดตราด และหน่วยบัญชาการนาวิกโยธิน ที่ได้กรุณากล่าวต้อนรับ จัดการบรรยายสรุป อันก่อให้เกิดความรู้ ความเข้าใจเป็นอย่างดี และสามารถนำไปใช้ ให้เป็นประโยชน์ทั้งต่อการศึกษา และหน้าที่ความรับผิดชอบอย่างดียิ่ง เพื่อเป็นการแสดง
มองกล้องนะครับ นับสามนะครับ มองกล้องครับหนึ่งสองสาม
พี่เบรกไปรออยู่